ปกติพี่อยู่ถึงค่ำไหมครับ
ถึงประมาณทุ่มสองทุ่ม
ตรงนี้เขาเรียกว่าถนน
ถนนมหาราช
มหาราช
ครับ
ตรงข้ามฝั่งนู้นเป็นวัดพระเชตุพน
ครับซอยวัดเชตุพนถนนเชตุพน
ในพื้นที่ได้มาเพิ่มแสงสว่างยัง
ยังยังครับมี ไม่มี
ถนนเส้นนี้เป็นยังไงบ้าง
ถนนเส้นนี้มืดเศรษฐกิจก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันมืดกลางคืนมันไม่ค่อยมีแสงสว่าง
ตลอดเส้นเลย
ครับ
คือมีเสาไฟแต่ไม่มีหลอดไฟ
ไม่มี
เสาไฟนะมีแต่ไม่มีหลอด
ไม่สว่างเนี่ยถ้ามันสว่างมันต้องนี่กลางคืนมันก็มืดอยู่อยู่ตรงนี้ยิ่งมืด
ตรงนี้ยิ่งมืดเลย
อ่าตรงนี้นี่มืดหมดไฟ
อ่า
ไม่มีไฟ
แล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากไหม
ก็ ผมปกติไม่มันขับรถไปเรื่อยเนาะมันไม่ได้อยู่ถาวร
อืม แล้วนักท่องเที่ยว เขาบ่นบ่นบ้างไหมว่าพื้นที่มันมืดอันตราย
มืดครับบ่นบ่น
อืม
ครับก็บ่นเหมือนกันว่ามืด
อืม อ่าแล้วถ้าจะสมมุติว่าเป็น อ่าตัวเราเองอ่ะเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตัวเราเองก็ มันก็ก็มืดอยู่แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะไปติดต่อไหนเราไม่ได้อยู่ที่ถาวรนะ
อืม
ไปถึงเวลาก็กลับอย่างเงี้ยเช้าก็มาเย็นสองน้ำทุ่มก็กลับ
อืม แต่ว่าก็ยืนยันว่าตลอดเส้นเลย
ตลอดเส้นครับ
ไม่มีแทบที่จะไม่มีแสงสว่างเลย
ไม่มีครับ ดูแผนที่ดูอะไรก็โทรศัพท์อย่างเดียว
คือต้องใช้แสงสว่างด้วยตัวเอง
ครับ
จากโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เคยมาช่วงเวลากลางคืนที่นี่เนาะเคยพานักท่องเที่ยวมา
ครับ
เห็นพื้นที่เป็นยังไงบ้างตรงนี้ครับ
ดึกๆเลยเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคล้ายๆกับร้านค้าที่เขาขายของตามริมถนนเนี่ยก็ก็พอใช้ได้อยู่
ครับ
มีความคึกคัก
อืม
ส่วนเรื่องแสงสว่างส่วนตัวก็ว่าอาจจะอาจจะ ไม่ถึงกับแบบอะไรอะสว่างจ้าเหมือนกับพื้นที่ที่บางพื้นที่ที่เขามี
อือฮึ
เพราะว่ายังเป็นชุมชนอยู่เนาะ
ครับ
แต่ภาพรวมก็ใช้ได้อยู่
อืม
ทางแต่ถ้าเดินมาดึกๆส่วนตัวก็ไม่เคยนะครับ
อืม
ห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยไม่
อ่าแล้วถ้ามองว่าเอ่อด้วยด้วยเขาเรียกว่าสภาพพื้นที่แล้ว มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
มันสมควรใช่คือสภาพพื้นที่ด้วยตรงเนี้ยทางกายภาพเป็นเป็นวัดนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสมควรให้แสงสว่างแล้วก็พยายามจัดให้พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างแบบโล่งสำหรับคนเดินโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว แล้วก็เอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ กิริยามารยาทของรถไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องต้องเป็นระเบียบแล้วก็
อืม ไม่ค่อยเป็นระเบียบ อืม
ต้องพูดง่ายๆว่าต้องต้องต้องดูแลนักท่องเที่ยวด้วย
คือปัญหาที่เห็นชัดๆเลยหนึ่งเรื่องของแสงสว่าง
อ่า เรื่องแสงสว่าง
สองเรื่องของระเบียบแนวทางแนวทางเดิน
ใช่ การจอดรถอะไรต่างๆที่เนี่ยมันจะลำบากใช่แล้วบางทีต้องท่องเที่ยวมากับรถรับจ้างเนี่ยบางทีก็อาจจะ
พื้นที่คับแคบ
ไม่มีพื้นที่บ้างอะไรบ้างนะช่วงเวลาเร่งด่วนก็ลำบากคือต้องจัด ให้มันมีความรู้สึกว่าโล่งเหมือนกับ สถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปที่มันดูแล้วมันเดินสะดวกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแหล่งเรื่อง
เรื่องของความปลอดภัยล่ะครับ
เรื่องความปลอดภัยผมผมคิดว่ามันเป็นหัวใจเลยนะโดยเฉพาะหนึ่งเรื่องของ คนที่ อะไรรับจ้างไม่ว่าจะเป็น เรื่องของตุ๊กตุ๊กสำล้ออะไรต่างๆที่บริเวณถนนเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงเพราะบางทีเรื่องถึงเรื่องราคาความไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยมีมันมีอยู่เรื่อยๆบริเวณวัดโพเนี่ยนะฝากไว้ เป็นข้อมูลนะครับเพราะว่าแหล่งตรงนี้วัดโพนะเป็นวัดหลวง นะแล้วก็ โซนที่เป็นท่าเตียนก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีโรงแรมมีอะไรต่างๆก็สมควรที่จะให้มัน เป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยพื้นที่ที่ คนที่ประกอบการอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีราคาเป็นธรรมอย่าไปเอาเปรียบ
ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
เป็นหัวใจสำคัญใช่
ของการเปิดการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนาะ
ถูก ใช่เลยครับ
โอเคครับ
ระวังรถนะครับไปทางด้านซ้ายเลยเดินริมขอบรั้ว กำแพงวัด
คือสองตัวรุดดับเหมือนกัน
สามตัวดับแต่ได้ตัวนี้มีสปอตไลท์ช่วย
อ๋อมีซื้อสามเสาเนี่ย
หลับดับ
ในระยะในดับหมดเลย
ดับ
แต่ดีที่ว่ามีสปอตไลท์มาช่วยแต่คือยังไงแสงสว่างมันก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว
ค่ะและอย่าหวังว่าไฟหน้าบ้านคนจะช่วยนะคะเพราะเขาไม่เปิดกันค่ะยกเว้นโรงแรมร้านบ๊อบแอนด์แรบบิทเปิดร้านเชนพลเกตเปิด
อันนี้ก็ว่าเขาไม่ได้
เขาเปิดให้ก็ดีไงเป็นกุศลไง
เออ อ่าเพราะว่าเขาก็ต้องประหยัดประหยัดเงินในกระเป๋าเขาใช่ไหม
งั้นเขาไม่เปิด
พี่อยู่ที่นี่มานานหรือยังครับอยู่มานานหรือยังครับ
อยู่ตั้งแต่เกิดปีนี้พี่อยู่ตั้งแต่เกิดปี
หกสิบหกปีละ
ค่ะ
สภาพพื้นที่ตรงนี้มีอะไรที่มันบกพร่องที่จะต้องแก้ไขบ้างครับพี่
อ๋อถ้าเอาเรื่องอะไรก่อนล่ะเรื่องไฟไหม
อืม
ไฟฟ้าริมถนน
ครับ
มันจะมีเนี่ยค่ะหนึ่งจุดสองจุดสามจุดเสีย แจ้งแล้วเขาก็อ้างว่ามันไม่มีเหมือนกับอะไรอุปกรณ์แต่ก็ยังดีที่เอาสปอตไลท์มาติดแค่อันนี้อันเดียวแต่สองอันนี้ไม่ติดนะคะกลางคืนมันจะมืดที่นี่จะเปลี่ยว เพราะหลังจากหมดนักท่องเที่ยวแล้วคือเปลี่ยวค่ะ
อือฮึ
ส่วนถนนคุณดูตุ้มตุ้มต่ำต่ำค่ะคนสะดุดกันเยอะ ฝรั่งบ้างไทยบ้างมาวัดพื้นกันไปค่ะ
อืม
กันละกัน
แสงสว่างนี่คือมันมืดมานานหรือยังครับ
โอ้นานแล้วค่ะนานมากแต่นี่น้อง
คือแจ้งไปหลายหลายรอบแล้ว
แจ้งเขาแจ้งกันนะ
แจ้งไปที่สำนักงานเขต
เอ่อต้องแจ้งไฟฟ้าสิ
อ่าแจ้งไฟฟ้า
อืม
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครไปรับผิดชอบนะ แต่ ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่อย่างน้อยแหละมันมีตัวนี้มาแล้วตัวหนึ่ง
อืมแต่ก็ยังไม่เพียงพอ
โอ้ไม่พอหรอกค่ะ ตรงนี้ก็ดับตรงนู้นก็ดับ คุณคิดดูเลยมันก็มืด แล้วไฟที่นี่อย่านึกว่าหน้าบ้านคนเขาเปิดให้นะคะเขาไม่เปิดนะคะ เป็นการสิ้นเปลืองของเขา
อ่า
เขาจะไม่เปิดไฟหน้าบ้านให้
อืมอืม
ยกเว้นอ่าไฟของชุมชน
นอกจากบ้านไหนที่เขาอยากจะให้มันปลอดภัย
อ่าอนุเคราะห์คนเดินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิด
อืม อ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่ไม่เปิดค่ะ จะเปิดก็จะเป็นพวกร้านอาหาร
อืม
บ๊อบแอนแรบบิทเขาก็เปิด
คือตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก
ใช่ แล้วคืนก็มีคนเดินนะ
แล้วเรื่องของ เรื่องของความปลอดภัยอะครับมัน
ใช่ พี่มองว่าถ้ามันมืดอ่ะมันก็เสี่ยงหน่อยละกัน
อือฮึ อ้าวอยาก
ไฟไม่มี
อยากเรียกร้องอะไร
อยากได้ไฟถนนให้มันสว่าง นะคะ หรือเนี่ยก็ถ้าไม่งั้นถ้าไฟถนนมัน จริงๆอ่ะมันก็สูงมันก็ช่วยได้เยอะ แต่ถ้าจะมาติดตามเนี้ยสงเคราะห์ก็ดีเหมือนกัน ที่ว่าตามหน้าบ้านคนอ่ะ หลังหลังอ่ะห้องเว้นห้องก็ยังดีไม่ต้องทุกห้องแต่ต้องเป็นไฟกองกลางนะ
อืม